สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์กิ่งไผ่ค่ะ อาจารย์จะพยากรณ์ดวง สิบสอง ราศีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบห้า มกราคมนะคะ อาจารย์จะพยากรณ์ดวงตั้งแต่เดือนนะคะ กรกฎาสิงหาแล้วก็กันยานะคะ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ ไพ่นะคะไพ่ใบที่หนึ่งได้ไพ่พระสังฆราชนะคะ ใบที่สองได้ไพ่สี่เหรียญ ใบที่สามได้ไพ่ Temperance นะคะ ใบที่สี่ได้ไพ่ The Star ใบที่ห้าได้ไพ่เจ็ดถ้วย ใบที่หกได้ไพ่ห้าถ้วย ใบที่เจ็ดได้ไพ่แปดเหรียญ ใบที่แปดได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ใบที่เก้าได้ไพ่ Devil ใบที่สิบได้ไพ่อัศวินถ้วยค่ะ นะคะ อา อาจารย์ขอพูด ประเด็นเรื่องอาการงานก่อนก็แล้วกันนะคะว่า ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีธนูเป็นไพ่พระสังฆราชนี่ก็ มองถึงความ เบื่อหน่าย เซ็งๆได้เหมือนกันนะคะไพ่ใบนี้นะคะ ประกบไพ่ The Star ก็คือเบื่ออยากเปลี่ยนงานและยิ่งมีไพ่หนึ่งไม้เท้าอยู่ด้วยก็คืออยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วนะคะ ไม่อยากจะซ้ำซากจำเจอยู่ที่เดิมแล้วนะคะ อย่างนี้คือคิดเปลี่ยนงานแน่นอน แต่คนราศีธนูเนี่ยนะคะ ไพ่คำว่าแปดเหรียญมีความสามารถนะ สามารถทำงาน สองสาม อย่างควบกันได้ คุณเป็นคนมีพรสวรรค์นะคะ คุณเก่งนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ คุณไปหางานคุณก็ได้งานทำรับรองค่ะเพราะว่าไพ่หมายเลขหนึ่งมันสื่อถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่แล้วนะคะ อาจารย์ก็จะบอกว่า ถ้าคิดจะเปลี่ยนงานนะคะ มีไพ่การเปลี่ยนงานอยู่ก็คือ Temperance นะคะ กับหนึ่งไม้เท้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนงานได้ได้งานนะคะ เดือนสองเดือนนี่ได้งานแน่นอนนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ แต่ถ้าใครไม่คิดจะเปลี่ยนก็ยังอยู่ที่เดิมก็อยู่ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้เนาะนะคะ ในเรื่องการงานก็จะประมาณนี้นะคะ หรือถ้าใครคิดจะไปสอบอะไรอาจารย์ก็ยังมองว่าสอบติดนะ ชาวราศีธนูนะสติปัญญาเฉลียวฉลาดค่ะ ไพ่ใบนี้สามารถต่อระดับปริญญาโทปริญญาเอกได้สบายนะคะ ไพ่ใบนี้ไปสอบชิงทุนอะไรก็ถือว่าติดอยู่ นะคะ ในเรื่องของ อ่าการงานการเรียนก็จะเป็นประมาณนี้ หรืออีกเรื่องหนึ่งใครคิดจะเดินทางไปต่างประเทศ ไปท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือต่างจังหวัดก็ถือว่าไปได้นะคะไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ไปเดินเรื่องเอกสารก็ยังถือว่าผ่านอยู่นะคะ เพราะว่า มีไพ่เดินทางก็คืออัศวินถ้วยและ Temperance นะคะ อ่า มีเกณฑ์ได้เดินทางนะ ตั้งแต่เดือนประมาณสิงหา อ่า นะคะ สิงหา อ่า กันยาเนี่ยได้เดินทางนะคะ ประเด็นต่อไปนะอาจารย์จะพูดเรื่องของความรักค่ะ ความรักเนี่ยจะมองว่า อืม เอาแบบว่าคนโสดก่อนนะ ไพ่พระสังฆราชเนี่ยถ้าคนโสดเนี่ยมองว่า ตัวเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเฉื่อยและนิ่งนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยกระตือรือร้นในเรื่องของเอ่อความรักสักเท่าไหร่นะนะคะ อาจารย์จะมองว่าถ้ามีใครเข้ามานะคะไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยอาจารย์มองมีเข้ามาแน่ๆถ้าใครยังโสดอยู่นะ ให้เปิดเปิดใจตัวเองให้มากกว่านี้นะไพ่คำว่าสี่เหรียญก็หมายถึง ไพ่กอดก็คือเขาเรียกว่าหรือเราเป็นคนช่างเลือกเป็นคนล็อกสเปคนั่นแหละค่ะไพ่ สี่เหรียญเนี่ยนะคะก็จะต้องบอกว่าให้เปิดใจ ตัวเองแล้วเรียนรู้กันไปก่อนนะคะอ่าหนึ่งหนึ่งไม้เท้านะคะบวก Devil Devil มันคือความรักได้อยู่แล้วเวลาเวลาอ่าราศีธนูรักใครก็จะรักแบบทุ่มเทเลยนะ Devil เนี่ยรักแบบ เอ่อหลงไหลนะคะอ่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบใครก็ชอบแบบหมดใจนะคะอ่านะคะมีโอกาสพัฒนานะคะเพราะว่า Devil ประกบไพ่อัศวินถ้วยนะคะโดยเฉพาะช่วงประมาณ สิงหา กันยานะคะความรักน่าจะ พัฒนาขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีธนูถ้าใครโสดอยู่ นะคะแต่ถ้าเป็นความรัก เก่าเนี่ยอาจารย์มองว่า เออเขาเรียกว่าไง เหมือน เหมือนเพิ่งผิดหวังมาก็ได้ห้าถ้วยนะชาวราศีธนูบางคนอาจจะเพิ่งผิดหวังมานะคะเจ็บปวดรวดร้าวเลยไพ่ใบนี้นะคะแล้วก็ยังยังลืมเขาไม่ได้ด้วยนะไพ่ห้าถ้วยเนี่ยยังคิดให้อภัยเขาอยู่เสมอนะคะเพราะมีไพ่พระสังฆราชก็คือชาวราศีธนูเป็นคนจิตใจดีงามพร้อมที่จะให้อภัย นะคะเพราะฉะนั้นก็รอค่ะเหมือนรอคนรักเก่ากลับมาด้วยนะคะถ้าอาจารย์มองว่าคนรักเก่าเนี่ย มีโอกาสกลับมาไหมอ่ะนะคะ Temperance น่ะนะคะก็แปลว่าการประสานรอยร้าวได้แต่นั่นแหละค่ะคุณก็ต้องดูดีๆนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำให้เราเจ็บ เจ็บจริงๆอ่ะห้าถ้วยเนาะนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะ ว่าระหว่าง คนเก่านะคะที่จะกลับมากลับมาง้อคุณนะคะ Temperance นะคะกับคนใหม่ที่จะเจอเนี่ยใครดีกว่ากันก็ลองชั่งน้ำหนักดูหน่อยนะคะค่ะอย่าลืมความ เจ็บปวดที่เราเคยมีมาชั่งน้ำหนักดูอ่าก็ศึกษาดูได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะอาจารย์มองว่ามีเกณฑ์ return ทั้งคนเก่าและมีเกณฑ์เจอคนใหม่สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือแต่งงานไปแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์ก็มองว่า เอ่ออาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันน่ะไพ่อย่างเงี้ยนะคะ The Star ไพ่พระสังฆราชไพ่สี่เหรียญอาจจะต่างคนต่างทำงานนอกบ้านก็ได้นะคะทั้งชายและหญิงอ่ะทั้งคู่อ่ะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะอาจารย์อยากจะให้สละเวลาสักนิดนะคะให้กันและกันมากขึ้นนะคะหาเวลาพักผ่อนท่องเที่ยวบ้างนะคะรีแลกซ์กันบ้างนะคะจะได้แบบว่าทำให้กระชับความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะจะได้มีชีวิตชีวานะสำหรับคนที่มีคู่หรือแต่งงานอยู่แล้วอ่ะนะคะยังยังโอเคยังเป็นคู่กันแล้วล่ะค่ะมันไม่ได้มีไพ่แห่งการเลิกหรอกนะคะถ้าเป็นอย่างนี้นะนะคะเพราะเป็นไพ่สี่สี่เหรียญยังไงก็ยังยังเป็นไพ่ตะกองกอดอยู่อาจารย์มองว่ายังรักกันอยู่แหละเพียงแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะต่างคนต่างทำงานมุ่งมั่นกับงานเกินไปอ่ะไพ่หนึ่งไม้เท้าเห็นไหมคะว่าเป็นการมุ่งมั่นนะคะในเรื่องงานก็คือก็เลยกลายเป็นว่าอ่าละเลยไปไปนิดนึงว่าอ่ายังต้องการความหวานชื่นอยู่คำว่าเจ็ดถ้วยนะคะเออนี่คือประเด็นของเรื่องของเอ่อความรักนะคะถ้าเป็นการเงินล่ะเป็นยังไงอาจารย์มองว่าชาวราศีธนูภายในสามเดือนเนี่ยเริ่มคิดจะเก็บออมอะค่ะอาจจะมีเป้าหมายอยากได้บ้านได้คอนโดก็ได้เห็นไหมจะเร่งการทำงานทุ่มเทกับการทำงานมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นการเงินยังยังยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะใครใครที่คิดเป้าหมายว่าอยากได้อยากได้บ้านที่ดินนะคะหรืออยากได้รถเนี่ยอ่านะคะอาจารย์มองว่า ชาวราศีธนูคำว่าเดวิลนี่คือมีความตั้งใจสูงไพ่ใบนี้นะคะมีความเอ่อเขาเรียกว่าความอยากได้อยากดีสูงมากนะคะก็ก็ดีนะเป็นจุดดีนะคะไพ่ไพ่ใบนี้ที่จริงแล้วใครอาจจะมองว่าเดวิลร้ายนะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างรุนแรงไพ่ร้ายแต่อาจารย์มองว่าถ้าเขาประกบกับไพ่ที่ดีอย่างเงี้ยอาจารย์มองว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะนะคะเพราะว่ามันหมายถึงแรงผลักดันจากภายในอ่ะ ความกระตือรือร้นความทะเยอทะยานที่สูงมากๆของชาวราศีธนูนี่แหละค่ะจะทำให้คุณประสบความสำสำเร็จได้นะคะในเรื่องการเงินการงานอะไรก็ตามที่คุณวางเป้าเป้าหมายไว้อะนะคะทุ่มเทแล้วทำไปอาจารย์มองมองว่า จะประสบความสำเร็จจะดีขึ้นได้นะคะส่วนสุขภาพอาจารย์อ่าก็ก็ก็เตือนนะคะเตือนเหมือนกันนะคะไพ่เดวิลเนี่ยอาจจะเป็นแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นโรคร้ายแรงนะเพราะว่าก็ยังขนาบข้างด้วยไพ่ที่ดีอาจจะให้ระวังเกี่ยวกับช่องท้องมดลูกกระเพาะลำไส้อวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยนะคะให้ให้ดูการขับถ่ายอะไรหน่อยนะคะว่า จะต้องปรึกษาหมอไหมก็ตรวจเช็คสุขภาพตัวเองบ้างดูแลสุขภาพบ้างนะคะค่ะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ชาวราศีธนูไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ